สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา Review Game Pull Him Out เกมปริศนาผ่านด่าน ช่วยนักล่าสมบัติผ่านด่านแต่ด่านนะครับผม ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ จะเล่นอะไรก่อนอันดับแรกเลื่อนนี้มาก่อนอ่าทุบซอมบี้ อ่า โอเค ผ่านเลเวลหก เป็นเกมที่ง่ายๆครับผม เล่นฆ่าเวลาได้นะครับ ดับ โอเค ด่านที่แปดครับ อืม เปิดตรงนี้ก่อน อืม โอเค ไม่ยากครับ ด่านที่แปดไป โอเคครับ ไปต่อครับ อืม อืม กลิ่นอะไรนี่ <laughs> โอเค ข้างล่างมีแก๊สพิษ อืม Help me ช่วยเขาหน่อย มีหมาอยู่ ไม่ <laughs> ไม่ยากด่านสิบสอง